ด้านหลังเนี่ยคือพี่เขามีการตัดเจาะแล้วก็มีการเสริมดามในเรื่องของความแข็งแรง แต่ประเด็นเลยเรางงตรงที่ว่าก็คือแบบทำทุกรูปแบบจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเพราะว่าลูกค้า request ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
เราก็ต้องจัดให้
ตรงนี้เป็นอะคริลิกแล้วดัดอะคริลิกด้วยดูดิ นี่คืองานยากนะเพราะอะคริลิกนี่คือหนามาก วันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมาชมรถ2คันนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่แต่งเต็มนะครับแต่ประเด็นเลยร้านที่แต่งรถ2คันนี้เนี่ยเขาเป็นร้านเครื่องเสียงนะจริงๆเขาเดิมทีเลยก็คือทำเครื่องเสียงมาก่อนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเก็บห้องเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ทำช่วงล่างที่เป็นถุงลมด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาถึงชะอำเพชรบุรีเลยนะครับบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับในเรื่องของงานเครื่องเสียงก็ถือว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของรถแต่งดูจากสีสันแล้วไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้เราจะเจอกับเจ้าของร้านกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกับเขากันว่ารถ2คันนี้ทำอะไรบ้างแล้วก็ที่ร้านเขาทำอะไรบ้างโอเคไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมหวายครับ
ช่างหวายเจ้าของร้าน
หวายคาร์ออดิโอครับ
หวายคาร์ออดิโอนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเรารู้จักกันมาก่อนเพราะว่าเราเล่นเครื่องเสียงแนวเดียวกัน
ครับผม
นะครับคือจริงๆแล้วว่าพี่ก็ทำเครื่องเสียงหลากหลายถูกไหม
ใช่ครับ
นะครับแต่หลักๆเลยที่ลูกค้าเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็น SPL
ใช่ครับ SPL
คือฟังนอกรถ
ใช่ครับ
นะครับแต่ที่เซอร์ไพรส์เลยคืออะไรรู้ป่ะเราไปเจอพี่เขาในงานโตโยต้า
ครับผม
แล้วประเด็นคือพี่เขาทำถุงลมด้วย
ใช่ครับ
อย่างก็คือรถคันนี้เนี่ยช่วงล่างก็คือเป็นถุงลม
ใช่ครับถุงลม8วาล์วครับ
นะครับ 8วาล์วนี่ข้างหลังนี่ก็คือจะมีถังลมมีอุปกรณ์ที่อยู่แบบนี้เลยซึ่ง ทีแรกเราก็คิดว่าพี่เขาคงทำไม่กี่คันหรอก แต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้คือเหมือนเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลยของเรา
ใช่ครับก็ใช่ครับเพราะธรรมดาปกติผมทำของรถเก๋งอยู่แล้วถุงลม
นะครับ
VIP อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยพอช่วงกระบะเขา กำลังแรง
ครับ
ผมก็เลยต้องทำกระบะด้วย
แต่ประเด็นเลยเรางงตรงที่ว่างานเครื่องเสียงของพี่เขาอะอย่างที่เราเห็นหลายๆคันอย่างข้างในเนี่ยมีวีโก้นะครับก็คือเป็นงานที่แบบอลังการเลยอย่างคันนี้ก็มีแบบปูพื้นทำภายในรถตู้อะไรอย่างนี้
ครับผม
ทีนี้พี่จะมีเวลาทำช่วงล่างด้วย <laughs> จริงๆแล้วมันไม่น่าจะมีเวลานะเอาจริงๆแล้ว
ก็แบ่งบ้างครับแบ่งเวลาบ้างโดนว่าบ้าง
ครับ
<laughs> โดนลูกค้าใช่ใช่ครับใช่
ก็คือถ้าช้าก็โดนว่า ใช่ไหม ก็คือแบบทำทุกรูปแบบจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเพราะว่าลูกค้า request ถูกไหม
ใช่ครับคือลูกค้าต้องการ
ลูกค้าอยากทำ
อยากจะให้เป็นแบบนี้
ครับ
เราก็ต้องจัดให้
แต่ทีนี้เรามีความรู้ในเรื่องของระบบช่วงล่างถุงลมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูคันนี้ดีกว่าคันนี้จริงๆแล้วเป็นรถอะไรพี่
ครับ ใช่ครับ เป็นรถฟอร์ดครับผมเป็นเครื่องไดเรก
นี่ เดิมทีคือเป็นเครื่องไดเรก
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี่เอาเครื่องของ D-Max มาใส่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานที่พี่เขาทำได้ก็คือเก็บห้องเครื่องอันนี้จริงๆแล้วเราทำสายเครื่องเสียง เราก็จะรู้แค่ระบบไฟนิดๆหน่อยๆ
เรารู้ ใช่ครับแต่คือด้วยชอบพี่
อันนี้เราชอบเอง
ใช่ครับ ธรรมดามีรถอีซูอยู่แล้วก็เลยลองเก็บเองแล้วพอเป็นก็
ครับ
ลูกค้าก็เห็น เขาก็เลยขอให้ทำ
อย่างเก็บห้องเครื่องแบบ step เราอะที่ไม่ใช่เป็นสายเก็บห้องเครื่องจ๋าๆเลยอย่างเงี้ยเราต้องยกเครื่องออกไหม
อันนี้ผมยกเครื่องออกครับ
แสดงว่าเรายกเครื่องได้ด้วย
ได้ครับ
ยกเครื่องวางเครื่องได้
ได้คือวางเครื่องตรงๆเลยวางไม่ได้คือผมยก
ไม่ธรรมดา
service ได้แก้ไขนิดๆหน่อยๆได้
อ๋อแล้วก็ประกอบกับเดิมแต่ถ้าวางเครื่องแบบว่าที่ต้องแบบมา
ใช่ครับใช่ จะให้เริ่มวางใหม่
อ๋อยางไม่ได้
ใช่ครับส่งอู่
อันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นงานอีกแบบหนึ่งของพี่เขาจริงๆงานหลักก็คือเครื่องเสียง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เราทำอะไรบ้างพี่
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเลย
ครับ
คือมีเครื่องวางเครื่องมาอย่างเดียวกับเทอร์โบมาผมมาเก็บอินเตอร์ทำสี
ครับ
แล้วก็เก็บพวกชุดแต่งของ HPD ครับ
เครื่องมาเดิมๆพวกสายไฟอันนี้เขาเก็บมา
ใช่ครับ อันนี้ใส่ไฟเครื่องเก็บมาแล้วใส่ไฟรอบข้างมาเก็บใหม่ของคันนี้ครับ
ครับ แสดงว่าพวกอุปกรณ์พวกนี้ถูกไหมพี่
มาใส่ใหม่หมดทั้งหมดครับ
อุปกรณ์พวกนี้ เราใส่ใหม่แล้วก็ฝาวาล์วพวกนี้ทำสี
ใช่ ใช่ครับ
นะครับตำแหน่งเทอร์โบอะไรต่างๆพวกนี้พี่
อันนี้ขึ้นใหม่หมดเลยครับ
ครับ
ตอนแรกเป็นเข่าเดิมทีนี้พี่ตาลเขาแนะนำให้ใช้เป็น
อ๋อ
เข่าตัวนี้
ครับ
ซึ่งมันโชว์เทอร์โบสวยกว่า ผมก็เลยจัดเลย
นี่อย่างนี้แล้วอย่างพวกงานท่องานอินเตอร์พวกนี้เท่ากับเราก็ต้องออกแบบแล้วก็หาคนทำ
ใช่ครับ ก็จะจบที่ผมที่เดียวเลยให้เพื่อนมาทำครับ
อ๋อมาทำที่อู่เรา
ที่ใช่ครับใช่คือลูกค้าบางคนเขาไม่อยากไปจอดหลายที่อ่ะ
ครับ
ก็เลยจอดที่ผมที่เดียวจบเลย
ก็ดีนะจริงๆตรงนี้ก็แบบว่ามีบริเวณมีพื้นที่
ใช่ครับ
เราก็จอดทำที่นี่แล้วก็ให้แบบทีมงานเข้ามาทำที่นี่
ใช่ครับ
นะครับเฮ้ยแต่งานคือแบบว่าสวยอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยทำไปนานแค่ไหนแล้วพี่รถคันนี้
คันนี้น่าจะประมาณ3 ปีได้แล้วครับเนี่ย
3 ปี
ก็จะมีรอยบ้างอะไรบ้าง
รถใช้งาน
ใช้งานจริงเลยครับ
นะครับแล้วก็ระยะเวลา3ปียังสะอาดสะอ้านมีแบบทำลายพวกเพ้นท์พวกนี้พี่
เพื่อนๆมาทำครับ
เราก็เป็นคน รวมทำที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่มาจบที่ผมที่เดียวเลย
อันนี้ก็คือวางเครื่องใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าอย่างคันนี้ภายในมีเครื่องเสียงแน่นอนอยู่แล้วอันนี้เครื่องเสียงงานเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าดูจากสีอันนี้ต้องบอกเลยว่าทำมานานแล้วแน่นอน
อันนี้ก็3 ปีเหมือนกันครับทำจบทีเดียวเลย
3 ปี ให้ดูดิว่างาน ระดับ3ปีที่แล้วนะครับก็คือยังแข็งแรงนะครับยังแน่นหนาอยู่อ่ะคิดดูดิแล้วคันนี้คือหุ้มใหม่หมดเลยนะคอนโซลให้ดูหลังคาหลังคาอย่างสวยเลยแล้วก็คอนโซลเกียร์ปั้นใหม่เลยใช่ไหมพี่
คือครั้งแรกคันนี้เลยเข้ามา
ครับ
เขาวางเครื่องมาแล้วให้ผมทำคอนโซลเกียร์ให้อันแรกเลย
มันต้องปั้นนะจริงๆตรงนี้มันต้องแบบว่าต้องค่อยๆเอาไม้ขึ้นมาแล้วก็อันนี้เป็นหลายๆชิ้นด้วยประกบกัน
ใช่ครับคือพอแล้วหุ้มหนังทั้งชิ้นแล้วมันทื่อไป
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าบางทีการวางเครื่องเนี่ยตำแหน่งเกียร์มันอาจจะไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับมันอาจจะใช้คอนโซลเก่าไม่ได้อันนี้เขาก็เลยทำการทำคอนโซลเกียร์ขึ้นมาใหม่แล้วก็มีงานค้ำด้านหลังนะมีถังน็อตด้วยโชว์เต็มเหมือนกันคันนี้เป็น cab แบบเปิดได้
เปิดได้ครับ
เดี๋ยวมาดูงาน sound ด้านหลังพี่กัน นี่ก็จะมีงานตู้ sub นะครับแล้วก็มีระบบ amp ที่อยู่ด้านหลัง อันนี้ไม่แปลกใจอันนี้เป็นงานถนัดของเราอยู่แล้วมันเป็นงานที่แบบเป็นงานสายเรา
ครับ
แต่ที่ผมแปลกใจในตัวพี่ก็คือพี่เขาเก็บห้องเครื่องได้กับทำระบบถุงลมได้นี่แหละ อย่างคันนี้สีอันนี้เราต้อง
ลูกค้าเก็บสีมาแล้ว
แล้วเรามีที่สำหรับเก็บสีไหมสมมติลูกค้าเข้ามาหาเราบอกว่าอยากให้เก็บสีด้วยอะไรด้วย
มีครับมีอู่ในเครือครับ
ข้างหลังก็จะมีระบบในเรื่องของถุงลมนะครับก็คือมีถังลมแล้วก็จะมีตัวปั๊มใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้เราก็เป็นคนวางระบบหมดเลยนี่แล้วก็อันนี้เป็นหม้อน้ำด้านหลังมีการเพ้นท์ลาย อันนี้ก็เป็นฝีมือของทีมเรา
ใช่ครับ
นะครับ นี่สวยมากเดี๋ยวผมพาไปดูคันหนึ่งดีกว่าข้างหลังคันนี้วีโก้ให้ดูงานดิบ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแอบมาดูตั้งแต่พอมาถึงเลยก็คือเห็นเป็นงานดิบและให้สังเกตนี่คือตู้ที่พี่เขาสร้างขึ้นมาอันนี้ใส่ sub กี่นิ้วพี่
15ครับ
15 นิ้ว ทีแรกเราก็คิด15มันจะยัดเข้าไปในรถได้ไงพี่ก็ทำได้นะครับแล้วตู้ก็คือเป็นตู้ bandpass ใช่ไหมพี่อันนี้
อันนี้เป็นแบนพาร์ทครับเรายังไม่กั้นห้อง
อ๋อเห็นว่าจะมีห้องปิดอันนี้ห้องหนึ่งตรงนี้เป็นอะคริลิกแล้วดัดอะคริลิกด้วยดูดิ นี่คืองานยากนะเพราะอะคริลิกนี่คือหนามากแล้วภายในอ่ะคือพี่เขาก็ทำสีหมดเลยอันนี้ก็คือจะเป็นงานดิบสังเกตว่างานไม้ที่พี่เขาขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้ารูปแล้วก็คือมันจะมีแบบโค้งมนสวยงามเข้ากับตัวรถ นะครับ แล้วไม้เดี๋ยวนี้เขาต้องใช้เป็นไม้แบบนี้แหละ
ใช่ครับกันชื้นได้
ด้านข้างเนี่ยมันเป็นงานผสมระหว่างตัวพลาสติกนะครับกับตัวงานไม้พี่เขาก็จะต้องทำให้มันกลมกลืนกันก่อนขัดโป๊จนมันแบบเข้ารูปก่อนถึงจะหุ้มหนังได้หรือว่าทำสี นะครับ
คือต้องการมิติเดิมกับตัวรถมากที่สุดครับ
ส่วนอันนี้คืองานก่อนที่จะมาเป็นแบบตะกี้เนี่ย พี่ก็ต้องขึ้นเป็นไม้แต่ละชิ้นกันก่อน
ใช่ครับ
นะครับเนี่ยสังเกตจะมีไม้หลายชั้นมากกว่าที่จะมาเป็นงานสำเร็จนะครับเสร็จปุ๊บก็ต้องทำการโป๊เก็บ
ใช่ครับ
แล้วก็ขัดให้เรียบเหมือนกับข้างหลัง
ต้องโป๊ะ
เนี่ยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยผมยังไม่เห็นอุปกรณ์ที่ทำเกี่ยวกับพวกช่วงล่างเลยนะพี่
ช่วงล่างจะเก็บอยู่ในบ้านครับ
เนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้ก็คือในเรื่องของทำเครื่องเสียงหมดเลยอันนี้เป็น
ใช่ครับ
CNC
CNC
นะครับมีโต๊ะตัดฝั่งโน้นนะครับ
ถ้าเครื่องเลเซอร์จะอยู่ด้านนู้น
มีเครื่องเลเซอร์ด้วย
มีครับ
มีเลเซอร์ด้วยเลเซอร์คือทำพวกเกี่ยวกับพวกงานอะคริลิก
ใช่ครับ
นะครับก็คือมีครบเลยอ่ะจริงๆพี่เขามีทุกอย่างอยู่ในร้านเขาเลยโอเคเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งคันเนี่ยก็เป็นรถจาก ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันครับ
นะครับคันนี้เขาทำอะไรกับเราบ้างพี่
คันนี้มาทำช่วงล่างถุงลมครับ
ทำช่วงล่างถุงลมโหแล้วห้องเครื่องอันนี้เขาทำที่ไหน
อันนี้เก็บที่พี่ตาลมาแล้วครับ
นี่เก็บจาก HPD มาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับดูเดี๋ยวเห็นลายหมดเลยคันนี้ก็เป็นเครื่องตัว D-Max เหมือนกัน
ดีแม็กครับ
นะครับแต่เก็บเป็นเทอร์โบคู่งานพี่ตาลเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เขาแบบ fitting แล้วก็ใส่มาเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จัดเต็มแล้ว paint นี่ถ้าดูดีๆเราจะเห็นเป็น Transformer คันนี้ถุงลม เราก็ใส่ให้เขาด้านหลัง
ใช่ครับ
แล้วให้มาดูด้านหลังเนี่ยคือพี่เขามีการตัดเจาะแล้วก็มีการเสริมดามในเรื่องของความแข็งแรง
ครับ
อันนี้เราทำป่ะพี่
ทำครับอันนี้ผมทำหมดเลย
อ๋อชุดนี้เลย
ใช่ครับ
นี่ ก็คือจริงๆนอกจากในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยมันคือตัวรองรับน้ำหนักด้วยถูกป่ะพี่
คือมันอยู่ที่จุดวางถุงลมว่ามันจะนุ่ม ใช่ครับผมว่าวางตรงนี้นุ่มที่สุดแล้ว
ครับแต่ละคันวางไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ คือบางคนวางด้านหน้าตรงแหนบด้านหลังมั่งสร้างฐานข้างหลังมั่ง
ครับ
ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ทีนี้ลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องจะเจาะจะตัด พี่ทำเต็มที่เลย
ครับ
อะไรแบบนี้ครับ
คือจริงๆแล้วว่าในเรื่องของการวางถุงลมอย่างที่พี่บอกไปอะว่ามันสามารถที่จะทำได้หลายตำแหน่งอย่างตำแหน่งเนี้ยคือมันต้องตัดรถ
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าบางตำแหน่งเนี่ยแบบไม่ต้องตัดรถก็คือบางทีอาจจะอยู่ตรงแหนบใต้แหนบระหว่างแหนบกับตัว
ใช่ครับ
เพลา
ใช่ครับ
นะครับแต่เนี้ยพี่เขาไว้อย่างนี้เลย
ถ้าไม่ได้ผ่าเยอะก็จะเตี้ยไม่มาก ครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็น All New เตี้ยมาก
ครับ
เชฟยังต้องผ่ากระบะ
อันนี้คือผ่าทั้งตัวซุ้มล้อผ่าทั้งตัวกระบะ
ใช่ครับจริงๆแล้วผ่าแค่ตรงนี้กับตรงนี้ก็พอแล้วซุ้มล้อนิดเดียวไม่ต้องผ่ายาวก็ได้แต่อันนี้
นะครับ ฮะ ครับ
กะว่าทำโชว์นะครับ แต่ยังไม่เสร็จ
เฮ้ยแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นแนวอเมริกานะเราเอาแบบถักตรงนี้ขึ้นมาเลยแล้วทำเป็นแบบว่าเป็นชุบโครเมียมโชว์งานเท่ๆก็เฟี้ยวเลยนะ
ใจผมอยากทำแบบนั้นแหละครับ
<laughs> นะครับจริงๆทรงมาได้แล้วอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแต่ก็อย่างว่าแหละถ้ารถใช้งานด้วยมันก็ลำบากนิดนึง
อันนี้ไม่ใช้แล้วครับ
อันนี้ไม่ใช้อันนี้โชว์แล้วใช่ไหม
เน้นโชว์อย่างเดียว
นะครับนี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นระบบตัว ถุงลม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้กี่วาล์วพี่แบบนี้
4 วาล์วครับอันนี้คู่หลังอย่างเดียวครับ แต่มันเป็นอิสระ สองฝั่ง
อ๋อก็คือ
บางคนก็ใช้แค่2วาล์วขึ้นลงอย่างเดียว
ครับ
แต่ผมเน้นใช้งานด้วยใช้เป็น4วาล์วดีกว่าอิสระ
ก็คือซ้ายขวา
สองข้าง ใช่ครับไม่รวมกันใช่ครับ
แยกกัน ปกติเราเห็นถุงลมบางชุดเนี่ยเขาจะแบบว่าขึ้นก็หน้าคู่ขึ้นหน้าเลยหลังขึ้นคู่หลังเลยแต่นี่คือเขาจะซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแต่ถ้าอันเนี้ยข้างหลังอย่างเดียวก็จะคือแบบซ้ายขวาทีละข้างได้ราคาเรทการทำถุงลมของเราพี่อย่างคู่หลังอย่างเดียวเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ มันอิสระใช่ครับ คู่หลัง
ถ้าเป็น4 วาล์วอยู่เท่าไหร่
35,000 ครับ
35,000
ใช่ครับ
ก็คือพร้อมใช้งานได้ปกติเลย
พร้อมใช้งานครับพร้อมโชว์
ไม่ต้องตัดเจาะอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อก็แล้วแต่ step อยากจะทำยังไงก็คุยกัน
ใช่ครับ
นะครับอย่างสมมติถ้าเป็น8วาล์วแบบนู้นเท่าไหร่พี่
เป็น 8 วาล์วเริ่มที่ 75,000 ไม่โชว์ครับ
75,000อันนั้นคือหน้าหลัง
หน้าหลังครับอิสระ4ล้อเลย
นะครับในส่วนของด้านหน้าก็คือใช้ในเรื่องของตัว ถุงลมมาแทนสปริงถูกไหมพี่
ใช่ครับแต่ถ้าอย่างเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยเราจะเอา
ก็เป็น
tension bar ออกแล้วก็สร้างฐานขึ้นใหม่
อ๋ออันนั้นยากกว่า
ยากกว่าครับถ้าอย่างเป็นรถรุ่นใหม่ๆเราใช้กับโช้คได้เลยถอดสปริงออกแล้วสวมถุงแล้วก็เชื่อมหน้าแปลนมันเป็นวิธีกรรมของเราประมาณนั้น
ทีนี้ราคามันเท่ากันไหมระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
คือถ้าอย่างนี้ไม่ต้องแปลงราคามันสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับด้วยอุปกรณ์แต่ตรงนั้นอะแปลงราคาก็ผมก็ยังทำเท่ากันอยู่
ครับ อ๋อคือถ้าเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นโช้คที่มีสปริงอยู่ในตัวเนี่ย ราคาก็เท่ากับตัวที่เป็น torsion bar ที่ต้องแปลง
ใช่ครับใช่
อันนี้คือช่วยเหลือกับคนที่เป็นรุ่นเก่า
คือเราชอบ
<laughs> ฮะ
ทำซะมากกว่า
ก็บอกเลยไม่ธรรมดาสำหรับที่นี่ครับ ถึงอยู่เพชรบุรีอยู่หัวหินนะครับ บางคนบอกว่าเวลาจะทำรถอาจจะต้องเอาไปทำที่กรุงเทพอย่างเดียว ที่นี่ก็มีของดีนะครับ เก็บห้องเครื่องได้นะครับทำช่วงล่างได้ทำภายในทำเครื่องเสียงได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับสำหรับใครติดตามพี่สามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
Facebook ครับหวายคาร์ออดิโอหน้าวัดชะอำครับ
ครับนี่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยอันนี้คือทางเข้าวัดชะอำเลย
อยู่ติดกับซุ้มวัดเลยครับ ใช่ครับ
ส่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผม2คนขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับ